สวัสดีค่ะ ทุกๆคนวันนี้กินข้าวนอกบ้านค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะทุกคน มี มีปูม้า เห็ด และก็อะไรนะ เออเขาเรียกอะไรนะ ปลาหมึกค่ะทุกคน อืม อันนี้คือ อันนี้คือปลาหมึก อร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวมากินด้วยกัน พามากินข้าวนอกบ้านค่ะ คนเยอะมากค่ะทุกคนวันนี้ เออคนเยอะจริงๆค่ะ สงสัยดูจะไม่เห็นนะคะ อู้คนเยอะมากค่ะ เต็มร้านเลยนะคะทุกคน อ่า เป็นร้านอาหาร Walk Walk เอเชียเรานี่แหละค่ะ Walk ของเอเชียเนาะ เดี๋ยวมากินกันเลยค่ะ อร่อย อืม อืม เครื่องดื่มค่ะ สไปซ์ไม่ค่อยสบาย ยังอาตั้งมั่วอาตั้งมั่วเล็ดมัวปูเบนแหละไปแล้วเป็นห้องเชฟ <coughs> ไม่สบายยังอยากมากินข้าวนอกบ้านนะคะทุกคน ขอเวลากินข้าวก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ